ฮะ ไม่ใช่ครูตายไปแล้วหรอ กูว่าไม่ใช่แหละ ใครมันทำอะไรข้างล่างวะ เฮ้ยใครวะหน้าคุ้น
นึกดูดีๆสิเราเคยเจอกันแล้ว
ๆโอเควะ
คือจำไม่ได้จริง ๆ นี้
จำได้แต่กูไม่รู้ชื่อมัน
ช่างเถอะแต่ที่กูเพราะจะมา
ตายอีกแล้วเพราะว่าตอนเจอครั้งแรกก็ตาย
กูเปล่าตายกูแค่นอน
แย่จ้า
เจออีกแล้วหรอ
เป็นไงบ้างไปอยู่ในร่างโรสนะ
เอิมพูดตรงๆนั้นในวันวันอะไรไม่รู้ผมโดนเสียบดาบไปสองรอบแล้ว
แล้วไม่ชอบเหรอพูดแบบนี้
เอิมก็ชอบ
แม่ดีแล้วล่ะ ตอนนี้นายอยู่ป.6 ใช่ไหม
ก็ใช่
ปี 6 เดี๋ยวนายก็ได้เจอพวกเขาแล้ว
ฮะ
มีของแถม
ฮะอะไร ฮะ
แถมอีก
เอาอะไรให้กินเนี่ย
ไปก่อนนะจ๊ะ
ให้เดี๋ยวไอเฮียอ้าไอเวนตอนนี้กูยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนแม่งเกิดขึ้นไวชิบหาย ไง
สวัสดีนายชื่อไซมอนใช่ไหม
เอิมใช่ครับทำไมหรอครับ
ครูมีข่าวดีจะบอกนาย
อะไรหรอครับ
ยินดีด้วยผมคะแนนสอบอังกฤษของนายได้อันดับที่หนึ่งและเปิดเทอมขึ้นมัธยมหนึ่งนายยังได้ไปเรียนที่อเมริกาจนจบมัธยมสามด้วย งั้นครูไปก่อนนะ
เชียอะไรเนี่ยกูเออแดกหมดแล้ว แล้วกูต้องไปวันไหมก่อนครู โอ้ยแต่ละเด นี้นะหรอโรงเรียนที่กูได้ย้ายมาเรียนนะ
Hello.
OH Hello.
Are you the new kid who transferred here?
R Y E S.
Then come with to me.
โอเค
May I ask your name?
OH Sure, my name is Rose เอ้ยเดี๋ยวกูชื่อไซมอนทำไมกูพูดว่าโรส อีเจ๊นางฟ้าต้องทำอะไรแปลกๆกับกูแน่ๆ ถ้ากูเจอเจ๊ตอนไหนเจ๊เตรียมตัวหูแบนได้เลย
My name is Knight. Okay, then shall we go to the classroom?
เอิมว่าแต่มาที่นี้ก็ต้องมีห้องพักของตัวเองใช่ไหม แล้วกูนอนไหน
What the fuck? What did I run into? My school has guys this short.
อ๋อ excuse me, do you mean me?
That's right. Who do you mean? I'm standing here alone, standing low.
เอาไอเฮียดำกูว่าเตี้ยอีก มึงสิสูงจนจะเท่าเสาไฟฟ้าแล้วนะไอเปรต
What did it say? I couldn't understand it, but I felt a strange pain.
Victor, what are you doing to the new kid again?
А? Я ничего не сделал. Какого черта? Хакуплайчи я Ирини.
Victor is Russian.
OH as for me, I am Thai.
Are all Thai men this short?
Now that you're here, Rose, you can sleep in the same room as me.
Really?
Yes, let's go see it together.
Похоже, этот новичок приближается. Тогда мы можем поговорить о том, как подразнить новенького.